เตือนไม่ฟังมะตูมเจ็บหนักหวั่นหายไม่ทันแคสงานที่เกาหลี ทุกคนเตือนแล้วแต่ไม่ฟัง คนบันเทิงและแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับมะตูมเตชินท์พลอยเพชรหลังโพสต์ภาพลงในไอจีเผยภาพตนเองปิดตาข้างขวาล่าสุดได้โพสต์อธิบายถึงสาเหตุพร้อมแชร์ไว้เป็นอุทาหรณ์บอกว่า อุทาหรณ์จากความดื้อรั้นของตนเองทั้งๆที่ทุกคนก็เตือนหมดแต่ก็ไม่ยอมฟังย้อนไปช่วงวันแม่เดือนที่แล้วตาขวามีอาการคันนิดๆเหมือนเริ่มจะเป็นกุ้งยิง แต่เนื่องจากว่าตนกำลังมีอีเวนต์ใหญ่กับการถ่ายรายการแน่นมากเลยไม่อยากไปหาหมอกลัวโดนเจาะหนอง และคิดว่าเออเดี๋ยวมันก็ยุบไปเองเลยชะล่าใจไปดำน้ำในสระอีกสรุปอาการหนักกว่าเดิม และในวันที่เจ็ดนี้ตูมต้องแคสงานใหญ่ที่เกาหลี ต้องบินไปด่วนพรุ่งนี้แต่ตายังช้ำอยู่กลายเป็นเครียดไปเลยตอนนี้ก็ได้แต่หยอดยาบรรเทาและภาวนาให้มันหายช้ำทันวันอาทิตย์ และฝากบอกทุกคนว่าอย่าหาทำนะครับ เรื่องดวงตาถ้ามีความผิดปกติต้องรีบไปหาหมอรักษาทันทีอย่าคิดเอง หรือหาข้อมูลด้วยตัวเองควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันทีนะครับ ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้หายไวๆทันในวันอาทิตย์นี้ค่ะ